สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาสอนสร้างตู้ลิ้นชักนะครับผมง่ายมากเลยนะครับผมไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผมนี่เลยเป็นไงครับ เหมือนปะยังเหมือนน่ะเออมีลิ้นชักแบบว่าเปิดออกหนึ่งลิ้นชักด้วยนะครับผมนี่ก็สร้างง่ายมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับโอเคนะครับผมของที่เราใช้นะครับผมก็จะมีบล็อกไม้นะครับผมเป็นไม้อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่น้องๆเลยครับวางไปเลยนะครับ แบบนี้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมอ่าแล้วก็ตามด้วยสแลบนะครับ วางชั้นนี้เลย นี่จะยืดออกมานะครับผมแล้วก็เอาตามด้วยกรอบรูปนะครับผมแบบนี้เลยนึบวางเลยนะครับผมนี่นี่อ่าแล้วก็ตามด้วยเอ่อสแลบอีกทีหนึ่งนะครับ วางในกรอบรูปนะครับผมนี่วางไป วางไปวางวางโอเคนะครับผมแล้วก็ตามด้วยเอ่อป้ายชื่อนะครับผมวางงี้เลยครับนี่แล้วก็กดออกเลยนะ แบบนี้เลยนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้เลยนี่เป็นลิ้นชักนะครับผมลิ้นชักออกมานะครับผมนะนี่ข้างบนก็เอ่อวางพวกกระถางดอกไม้เลยนี่ตกแต่งนี้จะวางเป็นไข่เต่านะครับผมก็เหมือนเป็นของที่วางไว้เอ่อบนตู้นั่นเองนะครับผมข้างๆนี้ก็ตกแต่งด้วยเอ่อแท็บดอนะครับผมนะนี่วางไปปึ๊บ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 นี่แค่นี้เราก็จะได้ลิ้นชักตู้ลิ้นชักแล้วนะครับผมนี่เหมือนปะยังเหมือนนะครับผมสามารถเอาไปเอ่อสร้างตกแต่งแมปได้เลยนะครับผมนี่บอกแล้วง่ายดายนะครับผมนะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย